สองแอค
เร็วเร็ว
วิววิว
หนึ่งสอง
ถ่ายว่างแต่
พี่ถ่ายยังวะแต่ยังไม่ได้ถ่ายกล้องพี่เลย
เอ้ยกล้องนี้นะของเขาเนี่ยอ่ะอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะอีกแอคอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะได้อันเดียว ไม่ได้ตั้งเลยอ่ะ
กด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 
นี่นี่อ่ะได้ไหม
เอาดิ
เฮ้ยของใครวะไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยอย่าลืมถ่าย
กล้องนี้เที่ยวกล้องนี้ ของตัวพี่ผอมไปแล้วถ้าจะตัวพี่ผอมเป็นตัว
โอ้
กระจุกคิดถึงนะ กระจุกคิดถึงนะนั่งร้องไห้ทุกวันเลยอ่ะ
เฮ้ย
ร้องไห้ด้วย
คนฝากความคิดถึงเต็มเลยนะลูก
สวยสวยสวย
รูปเต้ยร้อยรูปรูปเต้ยประมาณยี่สิบนอกนั้นเป็นรูปในแบบคนอื่น
จริงจริง
ขอกล้องที่หนึ่ง
กดไม่ติดเข้าเลย เข้าเลยเข้าเลย ต้องอะไรต้องรับปะ
อ่านกล้องพี่นะ
เออไปเที่ยวทะเลเหนือแล้วนะ
มากเลยไม่ได้ไป มาเลยครับ หนึ่งสอง หนึ่งสอง ครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปรวมครับ
ได้ครับ
รูปรวม รวมแค่ไหนจ๊ะ
อ๋อเหรอ